น้ำตาลแอลกอฮอล์สารธรรมชาติให้ความหวานแทนน้ำตาล JaJah Pharma Talk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย แต่เนี้ยค่ะ พอเรารู้ว่าน้ำตาลเนี่ยมันอาจจะเกิดประโยชน์กับร่างกายน้อยกว่าการเกิดโทษนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มีการรับประทานพวกสารที่มันให้ความหวานแทนน้ำตาลอย่างอื่นๆ แล้วตัวหนึ่งที่มันเกิดตามธรรมชาติเลยก็คือพวกน้ำตาลแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือเหมือนมันเกิดจากในพวกผลไม้พวกนี้แหละค่ะ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ชื่อพวกนี้ก็เราก็จะคุ้นคุ้นหูกันอยู่ก็คือพวกแบบไซลิทอล mannitol sorbitol ไอโซมอลแล้วก็มี erythritol แบบนี้นะคะ ซึ่งพวกนี้ค่ะตอนนี้เขาก็จะเจอว่าพอมาใช้แทนน้ำตาลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือฟันผุลดลง พลังงานลดลง แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะทำให้ไม่ได้รับผลเสียจากไอตัวน้ำตาลจริงๆของเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือยังให้ความหวานด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ข้อระวังมีเพียงนิดเดียวค่ะ ก็คืออย่า เขาเรียกว่าอะไรกินเข้าไปในปริมาณที่เยอะมากๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ากินในปริมาณที่เยอะมากๆคือแบบมากกว่า 50 กรัมขึ้นไป ซึ่งเราคงไม่มานั่งกินพวกนี้หนึ่งคือมันแพงด้วย แล้วมันก็คือปริมาณเยอะเกินไปที่เราจะกินมันไหวนะคะ ถ้าเกิน 50 กรัมขึ้นไปมันก็จะ ท้องเสียหรือว่ามีอาการปวดหัว พวกนี้จะเป็น side effect ของมันนะคะ แต่ว่าของพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในพวกแบบยาสีฟันหมากฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้ในปริมาณที่น้อยๆอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยปลอดภัยกับเราระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันต่อค่ะว่าถ้าเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยหรือเราติดหวานจริงๆอ่ะเรากินอะไรที่มันมี ประโยชน์หรือว่ามันมีโทษที่น้อยกว่าพวกน้ำตาลทั่วไปนะคะ และเดี๋ยวกดติดตามช่อง JaJah Pharma Talk เอาไว้จะมาเล่าให้กันฟังอีกนะคะ JaJah Pharma Talk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ